กันที่ประเด็นการจับกุมตัวนายสกลธีนะครับที่ด่านสุวรรณภูมินะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งตำรวจนั้นได้นำตัวบุตรชายอดีตเลขาคมช.ผู้ต้องหาคดีกบฏนะครับขออำนาจ ศาลฝากขังและต้องรอรุ้นนะครับว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวตามคำร้องหรือไม่ครับ นี่เป็นวินาทีที่นายสกลธี ภัททิยกุลแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ถูกควบคุมมาขออำนาจศาลฝากขัง หลังจากถูกพันตำรวจตรีสาโรจน์ ติรกิจพานิชสารวัตรสืบสวนปราบปรามกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสองจับกุมตัวได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตามหมายจับของสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด ในข้อหากบฏยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนล่วงละเมิดทำผิดกฎหมาย มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการ และได้มีการอายัดตัวสอบสวนโดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งอัยการตำรวจและ ดี เอส ไอ ร่วมสอบปากคำเมื่อคืนนี้ นายสกลธีซึ่งมีสีหน้าที่เคร่งเครียดเล่าว่าเดินทางไปสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนโดยขากลับได้ไปต่อเครื่องที่เกาหลีเพื่อจะเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวในที่สุด เบื้องต้นทนายความของม็อบประชาธิปัตย์ได้เดินทางมายื่นคำร้องขอประกันตัวเป็นเงินสดแต่ยังไม่ทราบจำนวนเงินต้องรอให้ศาลตีราคาก่อน โดยมีพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเคยตกเป็นผู้ต้องหาคดีอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียและเป็นน้องชายของพลเอกสมเจตบุญถนอมอดีตหัวหน้าสำนักงานเลขาธิการคมช.ไปให้กำลังใจด้วย ขณะที่ในโลกออนไลน์นั้นมีการเผยแพร่เอกสารอ้างเป็นข้าราชการในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยเตรียมรวมตัวกันหาวิธีทวงคืนศักดิ์ศรีทหารที่ถูกกองกำลังม็อบกบฏยึดสถานที่ทำเป็นซ่องโจรข่มขู่คุกคามชีวิตข้าราชการและครอบครัวโดยไม่ได้รับการเหลียวแลจากผู้บังคับบัญชา แม้นายทหารรายล่าสุดที่ถูกกลุ่มโจรเหล่านี้ทำร้ายสาหัสจะมียศถึงพันเอกก็ตาม